หรือดูข่าวต่อไปแล้วยิ่งเศร้าสำหรับคอหวยไง เป็น
<laughs> อุ้ยแต่บางคนก็สมหวังกันมาเยอะนะเขาบอกที่เก่งๆไว้มันออกนี่
ไงกันบ้าง เฮ้ยแต่เลขดังๆจริงๆไม่ค่อยออกไปออกเลขที่โอเคคือพอมันออกปุ๊บเราก็พยายามจะหาโยงให้ได้
เหรอ
อย่างเลข17ของผู้ว่าชัชชาติไม่ออกถูกไหมคนซื้อเยอะมาก
<laughs> อ่า ครับผม
แต่ว่าไปออกอะไรอ่ะไปออก02 คือจะบอกว่าเลขล่างก็ไม่ได้เราเลข2ตัวละกัน
อืม อืม
ส่วนเลขบนก็ไม่มีถูกป่ะมันมีแต่รางวัลที่1เนาะแล้วมีเลขท้าย2ตัวอยู่ที่96เนาะ
ครับ
319 196อย่างเงี้ย
อืม
คือคนไปมองว่า96อ่ะไปตรงกับอะไร
อืม
ก็หาที่โยงไปจนเจออ่ะคิดออกไหม
จริงเหรอ
รถของคุณชัชชาติ
เหรอ
ใช่ เนี่ยพอมันออกมาแล้วอ่ะมันก็จะโยงกับเลขใกล้ตัวที่เราเคยเห็นนั่นแหละ
เออ
แต่มีคนถูกหวยอันนี้ยินดีด้วย
ครับผม
เศรษฐีหน้าใหม่คนแรกนะคะพาไปรู้จักหน่อยแทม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 มาแล้ว
อืม
คุณนพรัตน์เที่ยงพาน
อืม
ในวัย34เป็นเศรษฐีไปแล้วจ้า
อ่ะเป๊ะ319196
ใช่เป็นแม่ค้าเขียงหมูนะคะที่มหาสารคาม
ครับผม
12ล้านบา
เนาะเนาะจ้า
ท เศรษฐีนี
โอ
ถามว่าได้แต่ใดมาเลขนี้
้ ครับผม
ไม่เกี่ยวกับรถคุณชัชชาติเลยแหละ
อ่าอ่า
คือมีพ่อค้าหาบเล่นี่นะถือหวยมาขายแล้วก็มี
อ่า
9669 เป็นเลขทะเบียนรถของเธอซึ่งตามมาอยู่แล้วเลี้ยงมาเรื่อยๆสับคนซื้อหวยก็จะเลี้ยงมาเรื่อยๆใช่ไหม
ครับผม
งวดนี้ก็สะสมไปเรื่อยๆ
อ่า
หมดเงินไป 60,000 แล้วตั้งแต่เลี้ยงมา
อ๋อจริงเหรอ
ใช่
ทำบัญชีไปด้วยนะ <laughs> กะถอนทุนเต็มที่เลยนะ
ใช่แต่ก็คุ้มค่ากับ12ล้านบาทมากๆช่วงเช้ามีน้องกู้ภัยรู้จักการโทรมาชวนเธอไปทำบุญเช่าโรงเย็นให้ศพไร้ญาติก็ภาวนาตอนนั้นแหละค่ะบอกให้ถูกรางวัลใหญ่จะซื้อโรงเย็นไปถวายให้กับวัด
เออ จริง ครับ
และบนกับศาลหลักเมืองมหาสารคามบอกถ้าถูกรางวัลใหญ่จะนำหัวหมูไปถวาย
อืม
กระทั่งประกาศรางวัลที่1เลขที่ออก นั่นน่ะ
<laughs> มันต้องมีเสียงคลื่นแทรกก่อนใช่ไหม
มันต้องมีโบราณโบราณเนอะ
<laughs> ทรานซิสเตอร์ปะเนี่ย
เติบโตมากับยุคนั้น
เออ
นี่ค่ะเธอเองก็แบบเฮ้ยฉันฟังผิดหรือเปล่าหูฉันเพี้ยนหรือเปล่าให้คนที่บ้านช่วยกันฟังช่วยกันดูปรากฏว่าใช่จริงๆ
อืม
ของจริงในมือนะคะที่เห็นยินดีด้วยค่ะ
ครับ ยินดีด้วยครับต่อเนื่องกันที่ลำปางเลยนะครับนางวรรณาตะคำอายุ56ปีนี่ฮะ เป็นแม่ค้าขายกับข้าวหน้าโรงพยาบาลลำปาง
จ้า
เช้านี้กันไปทักทายกันหน่อย
โอ้ย
นี่เศรษฐีหน้าใหม่ครับถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1 2ใบ
ทะเบียนรถอีกละ
ทะเบียนรถอีกแล้ว3196รับรางวัลไปเต็มๆ12ล้านบาท นี่คุณพี่วรรณาพาไปดูทะเบียนรถกระบะครับ3196ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะฮะปกติแกใช้คันนี้ตลอดเลยจอดไว้หน้าร้านขายกับข้าวนี่แหละอยู่ดีๆรถมาเฉี่ยวชนท้ายทั้งที่รถมันจอดอยู่แม่ค้าลอตเตอรี่ที่ขายอยู่ข้างร้านบอกเลยพี่วรรณาซื้อลอตเตอรี่เลยไหมล่ะเอาซะหน่อยไหม
ท้ามาก็ซื้อสิ
เจอคนจริงก็ไปไงซื้อเลยจ้าถามว่า196มีไหมมีครับ ซื้อมาตอนแรกแกบอกว่าหวังจะถูกรางวัลเลขท้าย3ตัวไม่คิดไม่ฝันกลายเป็นรางวัลที่1นะฮะ ทีนี้ถูกรางวัลแล้วทำอะไรเดี๋ยวจะไปขึ้นเงิน12ล้านแล้วถามว่าพี่จะทำอะไรต่อพี่จะมาค้าขายเหมือนเดิมนี่แหละน้อง แบ่งเงินไปใช้หนี้หลักล้านบาท เก็บไว้ให้ลูก2คนได้เรียน แล้วก็แบ่งไปทำบุญ ที่สำคัญแม่ค้าลอตเตอรี่แผงข้างๆ คุณพี่วรรณาบอกว่าเดี๋ยวมีรางวัลให้ด้วยครับ
ไม่บอกตัวเลขไปอีก
ใช่
ตีเช็คเปล่าไปเลยพี่ ให้กรอกเลขเองไปเลย
ใจถึงหน่อยอย่างเงี้ยเหรอ
เอาไปดู Facebook วารินชำราบบ้านเฮาอุบลนะคะโพสต์ภาพภาพหนึ่งนี่อายประหยัดถูกหวยเหมือนกันชื่อดีมากเลยชื่อประหยัดนะคะ
อ๋อ
2ใบ12ล้านเหมือนกันเขียนข้อความว่าดีใจนำเด้ออาย
ครับผม
ลาออกจากความลำบากเลยอายประหยัด
โอ้ยชอบคำนี้ลาออกจากความลำบาก
เดี๋ยวนะ
ยื่นที่ใครครับอยากยื่นด้วย
จดซิเดี๋ยวเอาไปโพสต์เป็นแคปชั่น Facebook พร้อมภาพออกกำลังกาย <laughs> ไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยเนาะ
เออ
หาแคปชั่นอยู่ <laughs> บ้านอยู่พิษณุโลกมาเช่าหอพักนะคะอยู่ที่คลอง5อาชีพเก็บของเก่าขายถูกหวยรางวัลที่1ค่ะฝันค่ะมาจากฝัน
อืม
ฝันว่ามีคนบอกซื้อเลยซื้อเลยอย่างนี้งวดที่แล้วเกือบถูกรางวัลที่1มาครั้งหนึ่ง
ครับ
2ตัวมันสลับที่กันตอนนั้นเสียดายมากแต่งวดนี้ก็เลยซื้อ2ใบปรากฏได้12ล้านบาทอีกแล้ว
อ๋อ
เศรษฐีหน้าใหม่คราวที่แล้วเฉียดคราวนี้ตรง
นี่ฮะดวงมันมาเป็นของเราแล้วนะ
จริง
ข่าวช่อง 8 ครบเครื่องเคียงข้าง ครอบคลุม